สำหรับ iPad เครื่องแรก เราจะเลือกความจุเท่าไหร่ดีครับ คลิปนี้มีคำตอบให้กับทุกคนแน่นอน เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามว่าเราจะซื้อ iPad เครื่องแรก เราจะเลือกที่ความจุเท่าไหร่ ผมจะสรุปให้สั้นๆเลยนะแบบรวบรัดตัดตอนก็คือ ถ้าคุณจะซื้อนะ คุณซื้อรุ่นที่ความจุสูงที่สุดเท่าที่คุณจะมีงบ ซื้อไปเลยครับ ความจุสูงที่สุดเท่าที่คุณจะมีงบเลย ซื้อไปเลย เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าในยุคสมัยใหม่เนี่ยเรื่องของแอปพลิเคชัน เรื่องของระบบปฏิบัติการเนี่ยมันเริ่มที่จะมีการอัปเดตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรื่องของกราฟิกความสวยงามต่างๆ เริ่มที่จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในแต่ละวัน ดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลถึงเรื่องของขนาดของแอปพลิเคชัน ขนาดของระบบปฏิบัติการเนี่ยมันจะมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้น รวมไปถึงการรองรับในเรื่องของการใช้งานในอนาคตนะครับ อย่างเช่นการนำมาตัดต่อวิดีโอนะการมา ตกแต่งภาพวาดภาพทำส่งสติกเกอร์ไลน์หรือแม้กระทั่งการทำงานอื่นๆนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของงานออฟฟิศนะคุณจะซื้อมาดูหนังฟังเพลง stream เกม อัดหน้าจอลง เครื่องนะครับ ตัดต่อวิดีโอ อัพลง YouTube อะไรประมาณนี้คือมันจำเป็นที่ต้องใช้หน่วยความจำตรงนี้ทั้งนั้น เพื่อความสะดวกสบายนะครับในเรื่องของการใช้งานผมแนะนำว่าให้คุณเลือกรุ่นที่มีความจุสูงที่สุดเท่าที่คุณพอจะมีงบประมาณ แล้วทำไมผมถึงต้องแนะนำอย่างนั้น ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาเพื่อใช้งานให้คุ้มค่าจริงๆเนี่ยเรื่องของความจุมีความสำคัญมากๆนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเราสามารถที่จะเอาไปอัพไว้ใน iCloud ก็ได้เว้ยเอาไว้ใน Google Drive ก็ได้ OneDrive ก็ได้ หรือแม้กระทั่งรุ่นใหม่ๆ อย่าง iPad Air 4 iPad Pro มันมีพอร์ต USB นะ มันสามารถเก็บไฟล์ใน external hard disk ก็ได้ ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อเยอะ ซื้อรุ่น ที่มีหน่วยความจุเริ่มต้นก็ได้นะครับ 64 กิกก็น่าจะเพียงพอ แต่ครับ แต่อันนี้ผมขอพูดในฐานะที่เป็นคนที่ใช้งานหน่วยความจำน้อยๆมาก่อนนะครับ ต้องบอกเลยว่าการที่เราจะสำรองไฟล์สำรองข้อมูลแบบนั้นสามารถทำได้จริงครับ คือสามารถทำได้แหละ แต่ว่าข้อเสียก็คือในเรื่องของการที่จะดึงมันมาใช้งานต่อ ตรงนี้จะมีปัญหาแน่ๆนะครับ เพราะว่าเรื่องของการอ่านเขียนการเชื่อมต่อข้อมูลเนี่ย ถ้าไฟล์นะครับอยู่ในเครื่อง นะยังไงก็มีความสะดวกมากกว่าครับ คุณจะพก external hard disk ไปทุกที่ที่คุณจะไปเหรอ ในบางครั้งมันก็ไม่สะดวกนะครับในเรื่องของการพกพา บางครั้งเราจะต้องมาเสียเวลาในการหาไฟล์ต่างๆนะครับใน external hard disk ของคุณหรือใน flash drive ของคุณเนี่ย รวมไปถึงเนี่ยถ้าเรามาเสียบอยู่ตรงตูดอย่างเงี้ย บางทีมันก็ไม่ตอบโจทย์นะครับ เราจำเป็นต้องชาร์จแบตไปด้วยบ้าง ดึงข้อมูลบ้างอะไรบ้าง การรับส่งข้อมูลก็ไม่ใช่ว่าจะเสถียร ใช้งานไปอยู่ดีมีใครมาปัด มีใครมาโดนนะครับ external hard disk โน่นนั่นนี่หลุดปุ๊บข้อมูล error มีปัญหาอีก ดังนั้นเนี่ยเรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาให้ใช้แบบสะดวกสบายใช้แล้วมีความสุขนะครับ ก็คือเอาที่มีหน่วยความจุสูงๆไปเลยดีที่สุดครับ ตรงนี้ confirm แน่นอนนะ แล้วทีนี้จะมีรุ่นอะไรบ้างนะครับ ก็ในปัจจุบันนี้ก็จะมีขายอยู่ทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันนะครับ มี iPad mini นะ มี iPad ธรรมดานะครับ ก็คือ iPad รุ่นเริ่มต้น แล้วก็มี iPad Air แล้วก็ iPad Pro แล้วแต่การใช้งานที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งทั้งนี้ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ เอาล่ะทีนี้ผมจะมาพูดถึงการใช้งานคร่าวๆนะสำหรับใครที่จะซื้อมาใช้งานนะครับอ่ะ เรามาพูดถึงถ้าเกิดว่าใครที่ใช้งานในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับ ดูหนังฟังเพลงเป็นหลักไม่ได้เน้น เรื่องของว่าสีสันจอต้องตรงโน่นนั่นนี่ เป็นผู้ที่เริ่มใช้ iPad เป็นครั้งแรก แต่ก็อยากที่จะตัดต่อวิดีโอบ้าง อยากที่จะวาดภาพบ้าง เอามาหัดวาดรูปสวยๆเก๋ๆนะครับ อัดเกม stream เกมอะไรประมาณนี้ในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำให้คุณเล่นที่ iPad Gen 8 รุ่น 128 GB แนะนำต้องเป็นตัวนี้เลย เพราะว่า 32 GB เนี่ยราคาถูกกว่าก็จริง แต่ว่าในเรื่องการใช้งานจะไม่ยืดหยุ่นเท่า ทั้งในเรื่องการเก็บข้อมูลนะครับ ทั้งในเรื่องของการลงแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยคุณซื้อมาเนี่ย 1,900 ราคาถูกจริง แต่ว่าพื้นที่ที่ใช้สอยก็จะน้อยตามไปด้วย ดังนั้น ผมมองว่าถ้าซื้อมาเนี่ยคุณต้องอึดอัดแน่นอน ยกเว้นว่าคุณไม่เล่นเกมนะ เกมไม่เล่น วาดภาพก็ไม่วาด ตัดต่อวิดีโอก็ไม่เอา ผมตั้งใจที่จะซื้อมาเพื่อดูหนังฟังเพลงนะครับ แล้วก็ดูโซเชียลมีเดียดู TikTok เล่น Facebook เล่น Line โอเค 32 กิกพอสำหรับคุณแน่นอนครับ แต่ได้ใช้มากกว่านั้นล่ะ ไม่มีทาง ยังไงก็ไม่ตอบโจทย์ ขยับไป 128 กิกนะครับ คุณจะใช้งานได้สบายใจกว่ามาก เพิ่มอีก 3,000 เอง ทีนี้ขยับขึ้นมาหน่อยสำหรับคนที่ใช้งานในการทำงานอาจจะกึ่งกึ่งหาเงินนะครับ เอาไว้สำหรับการเรียนการศึกษาต่างๆ ตรงนี้ก็อยากจะแนะนำให้ขยับมาเป็น iPad Air นะครับ ขยับมาเป็น iPad Air รุ่น 64 GB ก็ได้นะ เพราะว่ามันก็ถือว่ายังเป็นหน่วยความจำเริ่มต้นที่น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับคนที่เอามาใช้เรียนทั่วไปวาดภาพบ้าง เริ่มตัดต่อวิดีโอ เริ่มที่จะเล่นเกม stream เกมนะครับ หรือเอามาทำงานในรูปแบบต่างๆ ที่ไม่ใช่การเสพโซเชียล มีความจำเป็นที่ต้องเก็บไฟล์งาน เก็บไฟล์เอกสาร เก็บรายงานนะครับ 64 กิก ก็ถือว่ายังน้อยอยู่ แต่ว่าก็พอถูๆไถๆไปได้นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ใน iPad mini 5 แล้วก็ iPad Air 4 ทั้งนี้ก็ราคาก็จะแตกต่างกันพอสมควรนะ ก็อยู่ที่ว่าเราอยากจะใช้งานจอเล็กหรือจอใหญ่นะครับ ถ้าชอบจอเล็กพกพาสะดวกง่ายๆ ก็ไป iPad mini 5 แต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยยังไงก็ต้องเอาจอใหญ่ไว้ก่อน เพราะว่าเราใช้งานจะได้เต็มตานะครับ ก็เลือกที่ iPad Air 4 ซึ่งราคาก็เกือบ 20,000 นะครับ อีก 10 บาทก็ 20,000 แล้วนะสำหรับ iPad Air 4 แต่ถ้าให้แนะนำจริงๆยังไงผมก็แนะนำว่าให้คุณขยับนะครับไปรุ่น 256 GB ก็คือ เหมือนอย่างที่ผมกำลังใช้อยู่เนี่ย คุณใช้งานได้ยาวๆเลยแน่นอนนะครับ เพราะว่า 256 กิกเนี่ยสามารถที่จะทำงานแบบจริง ๆ จังๆ ได้แบบเต็มที่ตัวอย่างเช่นนะครับ คุณจะตัดต่อวิดีโอ คุณก็สามารถที่จะเก็บไฟล์วิดีโอนะครับ ไฟล์ footage ต่างๆเนี่ยที่ไปอัดจากที่ตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้เอามาเก็บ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 ไว้ใน iPad ถึงเวลาจะตัดต่อก็ดึงข้อมูลแบบง่ายได้ รวมไปถึงเรื่องของสีจอภาพนะครับ iPad Air 4เนี่ยมีสีจอที่ตรงขอบเขตระดับP3 นะครับ ให้สีที่มีความเที่ยงตรงมากๆ รวมไปถึงความสว่างหน้าจอก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ สามารถใช้งานได้ดี สีสันจอตรงนะครับ รวมไปถึงยังได้ชิปประมวลผลที่แรงนะก็คือตัวชิปประมวลผล A14 นะครับ เป็นชิปตัวเดียวกับที่ใช้ใน iPhone 12 ก็ถือว่าแรงแรงมากๆ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้อีกยาวนานนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอมากที่สุดแล้วสำหรับการใช้งาน ให้ครอบคลุมทุกๆอย่าง รวมไปถึงรุ่นนี้ยังรองรับApple Pencil 2 ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีเรื่องของการชาร์จที่ดีกว่า Apple Pencil Gen แรกนะ เพราะว่า Gen แรกจำเป็นที่ต้องเสียบตูด iPad หรือไม่ก็ต้องใช้อะแดปเตอร์ในการแปลงในการชาร์จ แต่ถ้าเป็น Gen 2 สามารถชาร์จผ่าน iPad ได้เลยโดยตรงนะครับ ซึ่งมันจะมีแถบทางด้านบนตรงนี้ แล้วก็มีแม่เหล็กในการดูดแล้วก็ชาร์จไปด้วยในตัว ซึ่งตัวนี้ถือว่าสะดวกมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณงบมากพอนะ ผมไม่ได้สนใจเรื่องงบ งบผมมีมากมายก่ายกองนะครับ ผมแค่อยากจะซื้อมาเพื่อที่จะใช้งานให้คุ้มค่าที่สุด เท่าที่ผมมีนะ คุณเล่นไปเลย iPad Pro บอกเลยว่ามันคุ้มค่าแน่นอนยิ่งเฉพาะใครที่ใช้งานในสายของการทำงานแบบจริงจัง คุณแต่งภาพจริงจัง คุณตัดต่อวิดีโอจริงจัง นะทำงานกราฟิกโน่นนั่นนี่นะครับ Pro ครับผ่านแน่นอนเพราะอะไร iPad Pro เนี่ยมีหน้าจอที่สวยงามนะครับ แล้วก็มีหน้าจอที่มีความ smooth มากกว่า iPad Air รวมไปถึงเรื่องของ กราฟิกต่างๆ แล้วก็ CPU ที่มีความประมวลผลที่เยอะกว่า RAM ก็เยอะกว่านะครับลำโพงก็เยอะกว่านะตรงนี้ถือว่า iPad Pro จะได้เปรียบนะสำหรับใครที่คิดว่าจะซื้อมาเพื่อใช้งานแบบจริงจังเลย ผมวาดสติกเกอร์ขายนะครับ ผมตัดต่อวิดีโอทำคอนเทนต์ที่มีความละเอียดสูงๆมากๆ transition ต้องเยอะ layer หลายๆ layer Pro ครับ ตอบโจทย์คุณแน่นอน สำหรับ iPad Pro ก็จะมีรุ่นเริ่มต้นที่ 128 GB ซึ่งสำหรับผมผมมองว่ามันเพียงพอนะ 128 GB เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้เต็มที่เลย นะครับ เต็มที่เลย แต่ถ้าให้ดีก็แนะนำให้ขยับเป็น 256 จะดีที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่กำลังจะหา iPad ตัวแรกนำมาใช้งานให้คุ้มค่าที่สุดอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเรื่องของการใช้งานเนี่ยยังไงซะเอาหน่วยความจำที่สูงที่สุด แล้วก็มีงบประมาณที่เพียงพอนะครับแล้วการใช้งาน iPad ของคุณ คุณจะสามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน แล้วก็ไม่ต้องมาตะขิดตะขวงใจว่า เอ้ย เต็มอีกแล้วหน่วยความจำเต็มอีกแล้ว อันนี้ก็ต้องลบก็เสียดายไม่อยากลบเกมนี้ทิ้งเลย แต่ถ้าจำเป็นที่ต้องเอาของใหม่มาใส่ จะได้ไม่ต้องหงุดหงิดทีหลังนะครับ แนะนำครับซื้อแบบหน่วยความจำเยอะๆไปเลยดีที่สุด แล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกัน มีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะมาตามตอบทุกคลิปนะครับสำหรับผมผมเลือก iPad Air 4 รุ่น 256 GB Wi-Fi อย่างเดียว แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ